เจ้าหน้าที่ของเรา นะเป็นนี้นะก็เป็นอยากจะนำเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีได้รับทราบดังนี้ครับ ประกอบพิธีตามศาสนาอิสลามนะมัส ต่ออริราชศัตรูนะครับ ส่วนก็จะปฏิบัติเช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียน
ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอกอึบมือลง เชิญประธานตัวแทนเข้าไป ที่ ถวายความ เคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอกอึบมือลง ความเคารพ ถวายความเคารพ ตรงหน้าวันหยัด ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์ตรงหน้าวันหยัด ยกอกอึบมือลง
ครับแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะที่นะครับ วงกรมหลวงชุมพรเขตร่วมกันนะในพิธีในวันนี้นั้นพระเดชเจ้า
จะถ่ายตรงไหนแล้ว
สโมสรนายทหารค่ายเขตอุดมศักดิ์ของเราแห่งนี้นะครับก็จะมีนักร้องนักดนตรีจากกลุ่มพระนุสาวรีย์พลเรือเจ้าพระองค์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ขออนุญาตเกียรติครับ
พระเจ้าพระวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตรงหน้าวันหยัด ยกอกอึบมือลง ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระยาบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตรงหน้าวันหยัด ยกอก อึ๊บ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่อยู่ด้านนอกที่ประสงค์จะ
ปีนี้เราก็มาร่วม รำลึกนึกถึงวีรกรรมของพี่น้องทหารผ่านศึกในทุกๆสมรภูมิโดยเฉพาะในการประกอบพิธีทางศาสนานั้นก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับกับผู้ร่วมพิธีนอกจากนั้นก็เป็นการ นะครับซึ่งก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้คน
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุ
ยะถา สัพพิติโย วิ
ได้จัดให้มีพิธีวางพวงมาลา พิธีทางศาสนา พิธีเชิดชูเกียรติ ของทหารสภาหมายเลข 003 อีกทั้งเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกที่เสียสละเวลากำลังกายและกำลังใจในการทหารผ่านศึกอำเภอกะเปอร์โครงการเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่ทหารพลทหารธวัชชูรสโดยมีจ่าสิบเอกประกอบโพค่ำเป็นประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอกะเปอร์
พลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์ สมาชิกวุฒิสภา พี่น้องทหารผ่านศึกและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา เป็นประธานร่วมในพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับพี่น้องทหารผ่านศึกนอกประจำการดีเด่น ที่ได้รับรางวัลชมเชย เป็นเกียรติบัตรและเงินรางวัล และเครือข่ายทหารผ่านศึกดีเด่นที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณทุกท่าน ขอให้ท่านได้ภาคภูมิใจในการเป็นตัวแทนทหารผ่านศึกที่มีความมานะอดทนรักษาเกียรติยศนี้ไว้ ด้วยความภาคภูมิใจตลอดไป พัฒนา
สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตชุมพรนะคะ ดูแล 3 จังหวัดคือจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรค่ะ
นี่คือฉายาที่ได้มาในสมรภูมิเวียดนามนะครับของ
ในวันนี้มีผู้ร่วมงานทั้งหมดประมาณ 200 คนนะคะ
พี่น้องทหารไทยนะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และถือว่าเป็นตัวแทนนะถือว่าเป็นตัวแทนของ
แขกก็เริ่มมาแล้ว พิธีเริ่มวางพวงมาลาจะมีขึ้นในเวลา
พี่น้องประชาชน
8 นาฬิกาและประธานจะมาจริงเวลา
ชาวไทยของเรานะครับจนกระทั่งมาในยุคปัจจุบันนี้
9 นาฬิกานะคะ
ในประเทศไทยเราเองนะครับ
แล้วก็ตามด้วยพิธีสงฆ์ประมาณ 9:40 นาทีนะคะ
ก็ยังได้รับความเชื่อมั่น ความศรัทธาจาก
แล้วก็เสร็จจากนั้นก็เป็นพิธีเชิดชูเกียรติแล้วก็
องค์การระหว่างประเทศนะโดยเฉพาะในส่วนของ
ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
UN นะครับให้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขเอ่ย
งานวันที่ 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกนี้ก็มีสัญลักษณ์คือ
ถึงทหารแต่อยู่กองพัน นะถึงไหนอยู่กองพันเนี่ยก็ถือว่า
ดอกป๊อปปี้ซึ่งวันนี้เราจำหน่ายดอก
เป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องที่สังกัดหน่วยกองพันทหารราบที่1 กองทหารราบที่ 25 และก็
20 บาทนะคะใครจะร่วมทำบุญก็ได้ค่ะ
กำลังพลทหารทุกนายนะครับมีความภาคภูมิใจ
ใช้กรณีที่ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกช่วยเหลือทหารผ่านศึกไม่ได้มูลนิธิก็
ปัจจุบันนะก็มีการเพิ่มหน่วยเป็น
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
มี
ขอบคุณค่ะ
ความรับผิดชอบมากขึ้น